มิสเตอร์แมนเสนอปืนหนังยางไม้ไอติม อุปกรณ์นะครับมีสามอย่างนะครับ ไม้ไอติมคัตเตอร์แล้วก็หนังยางนะครับ ครับขั้นตอนวิธีการทำนะครับนำไม้ไอติมมามัดด้วยหนังยางนะครับ สองสาม ทบนะครับ เรียบร้อย คันยิงเรียบร้อย จากนั้นเอาไม้ไอติมอีกอันนึงก็มาต่อช่วงปลายนะครับ ทำให้มันยาวขึ้นทำจะให้ได้ยิงแรงนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นนำมีดคัตเตอร์มาเหลาตรงปลายปืนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นที่รองหนังยาง เสร็จเรียบร้อยครับ ปืนหนังยางไม้ไอติม น้องๆลองทำกันดูได้นะครับ